สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้มาดูพ่อหนูก้อยทำอะไร โอ้ ลาบไก่พ่อตา
ลาบไก่
วันนี้พ่อตาจับไก่ให้หนึ่งตัว เนี่ยเนาะ พ่อกำลังจะขั่ว
นี่พ่อมา อ่ะ สวัสดีครับ FC ถือดีๆ ถือดีๆ กล้องนะ อ่ะ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาทำกับข้าว ลาบไก่ เอาคั่วก่อนนะครับ FC โอ้ ผมไม่ได้ใส่เสื้อก็ขอโทษนะ
โชว์แต่พุง
ลงมาจากเขานะครับ FC
กินไหม
ไม่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาถ่ายเนาะ มันเดินตลอดนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ FC
ได้แต่เมื่อยเนาะ
ได้แต่
สู้พ่อตาก็ไม่ได้
ลงมา ได้ลงมาก็ได้กินไก่พ่อตาจับให้ ก็เอาน้ำมาให้หน่อยลูก มาคั่ว
อันนี้เหรอพ่อ
นี่เอามาสะก้อนเร็วๆ เดี๋ยวฉันไปให้เอาอีก
คั่ว
ไปให้เอาสะก้อน
คั่วให้มันสุกก่อนนะครับ FC
สวัสดีค่ะน้องก้อย
สวัสดีค่ะ
นี่ เดี๋ยวนี้ครับ ไม่ได้ไปไร่ไปสวนเนาะ ก็เลยขึ้นเขา
ก็ไม่มีใครทำงานเนาะ ไม่มีใครถอนมัน นี่น้องก้อยปาดใส่แน่เลย มะละกอ
แล้ว
มันสุกเกิน
นี่มาดู
ตัดทิ่มลูกละ
มาดูใกล้ๆ
ไหน ดูใกล้ๆ
นี่
โอ้ เนื้อมันหันแล้วเนาะ
เนื้อมันคั่วให้
แล้วเพิ่มน้ำไหมเนี่ย
ต้องเพิ่มแล้ว
อ๋อ
คั่วให้เนื้อมันหันก่อน
ให้เนื้อมันหัน มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
น้ำใส่
โอ้
โอ้ น้ำน้อย
ฮะ
ก็
โล
ที่นี่หน้าไหปลาไอเขาจะไหปลาไอ
เอาน้ำอีกก่อน
เอาอีกอย่าง
มันกระทันว่ามันกระทันสามรถ
เนี่ยไปสูนมัน
ยกจนว่าอายสูนไม่เป็นว่ะ
โอ้
มืดแล้วไฟก็ดับนี่
กินไม่ได้เวลาแล้วไปเลย
ไม่ได้ไปบ่
ไม่ได้ฉุงมันมิดนึงแล้วแล้วก็ตัวทางนะแม่ว่าให้เขาอีกั้มแล้วก็ให้เขา อีแม่อีนุก
โอ้นะภูผาแดงโพ
อืม ก็ตัวทางอะแล้วที่เถียงก็ละ
มาถ้ากินก็แล้ว
เออ
แล้วก็ทำหวานบ่
อีกอดเว้า เห็นแม่มันคือไปบ่เลยว่าเก็บหากเก็บตามมันก็มันว่านะย่างไปเอาอยู่
ก็เก็บบ้างก็กล้องอันเนี่ย มาว่ากินอยู่
เออ
เดะมันหวานอยู่บ่
เออก็ธรรมดานะจ๊ะ
ดาวยอดน้ำกรดทลายเห็นแต่ค่อยไปเก็บมากระทันเนี่ย
นั่นแล้วเราคุณก็หากออกว่าเราว่า
หยิบอะไรอยู่บ่
หัวเรื่องมากระทัน ใกล้จะสุกหรือยัง ใกล้แล้ว
ก็นี่ครับก็มา ทำกับข้าวก่อนเนาะ วันนี้ก็ ไม่ได้ไป วันนี้ก็ขึ้นเขาเนาะครับพี่ซีขึ้นหาอยู่หากินเนาะก็ ไปแบบ ไม่ได้ถือโทรศัพท์เนาะ เพราะว่า มันได้เดินตลอดนะครับพี่ซีมันไม่มีเวลาพักเนาะ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็คั่วเสร็จแล้วเนาะใกล้จะสุกแล้วนะครับพี่ซีก็มา ลุ้นกัน ทีนี้ก็จะลงไป ถ้า น้ำแห้งลงอีกนิดนึงก็จะยกลงไปปรุงนะครับพี่ซีเนาะลาบไก่ ลาบแบบนี้นะครับพี่ซีมันถึงจะอร่อย ลาบไก่พ่อตาเอาให้นะครับพี่ซี แม่น้องก้อยไปนาเมื่อวานนี้เนาะ แม่น้องก้อยไปนาหรือไปละไปที่นาเมื่อวานนี้เนาะ ก็พ่อตาจับไก่ให้ ตัวละ ประมาณสัก ครึ่งกิโลเนาะไก่ นะครับก็ เอามาดู วิธีปรุงนะครับพี่ซีปรุงลาบไก่ ปรุงแบบ ง่ายๆเนาะ เอา นี่ครับก็สุกแล้วเนาะ คั่วข้าวคั่วอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
นี่บอก ขอนั่งก่อนนะครับพี่ซี
โอ้ใส่พริกขั่วข้าวคั่วแล้วใส่อะไรบ้าง
ใส่ พริกขั่วก่อน
โอ้โห วันนี้ ลมมันแรง อากาศก็เปลี่ยนแปลง
พริกเผา ไม่ใส่เยอะนะครับพี่ซีเดี๋ยวมันเผ็ด เผ็ดกินยากนะครับ
โอ้โห
เผ็ดมันจะกินยาก ข้าวคั่วหรือว่าข้าวไหม้
โอ้โห ทำไมเป็นหวัดจัง
หอม
ได้กลิ่นข้าวคั่วเนาะ
มีกลิ่นข้าวคั่วหอม ที่ขาดไม่ได้
อะไร
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายเหรอ โห
นี้ ทีนี้
น้ำปลา
ไม่ได้โฆษณานะครับพี่ เรียบร้อย ทีนี้ก็คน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 
คุเลคุเลคุเล
น้องก้อยบอกว่าโคเลโคเลโคเล
คุเลคุเล
กลิ่นหอมข้าวคั่วนะครับพี่ซี นี่ มีน้ำนะครับพี่ซี เอาไว้จ้ำ
รุ่นนั้นไม่จ้ำแล้ว ใช้ช้อนตัก
เอาแบบนี้นะครับพี่ซีเนาะ มันถึง โอ้ ไม่มีผักเนาะ
นั่นไงต้นหอม
ชิมก่อน ใส่นี่หน่อย ไม่เผ็ดเท่าไหร่ พอดีแล้วครับพี่ซี อร่อยแล้ว ต้นหอม โอ้ ต้นหอมทำไมเหี่ยว เหมือนคนจริงๆ เนาะ ไหนมีดบางค่อย นี่เนาะ ต้นหอมก็ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นเนาะ เอาไว้นี่ก่อน ค่อยเก็บทีหลัง
สีสันก็น่ากินเนาะ ใส่หอมก็น่ากินแล้ว
อ๋อ เป็นเหี่ยว น้ำล้าง
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอม
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วซี ไม่ต้องใส่สายเขียงนะครับซี เอาแบบนี้ แบบง่ายๆ นะครับ
หั่นเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
หั่นแบบนี้เลย
โอ้ ง่ายเนาะ
ถ้าหั่นใส่เขียงมันนานนะครับพี่ซี ครับ ครับ โอ้ มีดก็ไม่เข้าเนาะ
ขีดใส่ครกสิ
ถ้าผมแก้เสื้อก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่ซี มันร้อนนะครับพี่ซี ลงมาจากเขา คงเห็นอยู่ในคลิปเนาะ คลิปช่างพงนะครับพี่ซี ตอนขึ้น วันนี้ผมไม่ได้ถือโทรศัพท์ นี่เห็นไหม ขนาดน้ำมันเยอะเนาะ ข้าวคั่ว ใส่หอมลงไปแล้วแทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับพี่ซี
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อร่อยแล้ว ชิม อร่อยหรือยัง
โอ้ มีแบ่งไปได้กินสามบ้านเลยนะครับพี่ซี
สามบ้านสามครอบครัว
สามครอบครัว
คิดว่าสามบ้าน
อร่อยสิ
อ้าว จบคลิปให้หน่อย
ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ปวดหลัง ปวดหลัง